สวัสดีครับทุกคน สวัสดีช่วงเที่ยงนะฮะ ก็คือตอนนี้เวลา 12:10 น.นะครับ ทุกคน กิ่งหักนะฮะมันทนความหนักของลีกวนยูไม่ไหวนะฮะ มันทนความหนักของลีกวนยูไม่ไหว แล้วก็ฝนมันตกลงด้วยนะครับ เนี่ยครึ้มมาอีกแล้วทุกคน ครึ้มมาอีกแล้ว เมื่อกี้มีแดดนะฮะ แต่ตอนนี้ครึ้มมาอีกแล้ว ก็มีการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ ทุกคนนี่กระถางต้นไม้นะ ทำหลายสิ่งหลายอย่าง นู่นเลยนะฮะ รื้อออกมา ก็กำลังปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกคน กำลังปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็วางแผนไปเรื่อยๆนะ ก็เหนื่อย ตั้งแต่พายุวิภาเข้าแล้วนะ โอ้ ทำงานแข่งกับฝนทุกคน เหนื่อยมากเลย ทำงานแข่งกับฝน พอดีว่างช่วงนี้นะฮะ ต้องรีบทำก่อนที่จะไม่ว่างนะฮะ นี่คือต้นขนุนเนี่ยแบบเขาหลุดลงมา เขาหลุดลง เขาหักลงมานะ ไปดูซิว่าตรงมันหักตรงไหน กิ่งไหนมันหัก ผมก็ยังไม่ได้เข้ามาดู อ๋อ เนี่ยทุกคน หักตรงนี้เลย หักกิ่งไอ้นี่เลยเนี่ย ที่จริงเขาไม่มียอดนะ ขนุนต้นเนี้ย มีแต่แขนง มีแต่แบบกิ่งเล็กมันขึ้นน่ะนะ เขาไม่มียอด แต่เนี่ยด้วยความที่มันหนักน้ำฝนด้วย แล้วก็หนักกิ่งของลีกวนยูด้วยนะฮะ มันก็เลยหักลงไปนะครับ ฝรั่งด่างลูกนี้ก็กำลังจะสุกนะ เอ๊ะ น่าจะกินได้ละ กำลังจะสุก เมื่อวานมีเด็กข้างบ้าน เป็นลูกเป็นหลานของเพื่อนบ้านนะฮะ ก็เขาก็มาเล่นด้วย เพื่อนบ้านกันนี่แหละฮะ มาเล่นด้วยก็มาสนุกสนานกัน ก็เลยจับถ่ายคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เด็กๆ ก็สนุกสนานดีนะฮะ นี่แหละมาพามาดูบรรยากาศในสวนนะครับทุกคน แล้วก็สภาพดินฟ้าอากาศนะ สภาพดินฟ้าอากาศว่าแบบมันเป็นยังไงวันนี้อะไรเงี้ย เมื่อกี้แดดนะครับ ตอนนี้ครึ้มมาอีกแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นพายุอะไรเข้าช่วงเนี้ยนะฮะแถวเชียงใหม่อะรบกวนบอกหน่อยนะ รบกวนบอกหน่อยเนาะผมไม่รู้ว่าแบบมันพายุอะไรเข้า ทุกคนมันยังระเกะระกะอยู่นะ เนี่ยมันยังระเกะระกะอยู่ยังอะไรไม่ เข้ารูปเข้ารอยอยู่แล้วก็ไปรื้อตรงข้างหน้านะครับก็คือจะ เนี่ยไปรื้อตรงข้างหน้าเนี่ยจะให้ รถเข้ามาตรงเนี้ยนะฮะ จะเอารถเข้ามาตรงเนี้ย นะครับแล้วก็เข้าไปอีกเส้นหนึ่ง นะฮะ จะเอารถเข้ามาก็เลยแบบจะต้อง มารื้อ ด้านนี้ก็มีแต่กิ่งลีกวนยูทุกคน ด้านนี้ก็มีแต่กิ่งลีกวนยู ดูความไอ้นี่ของเขาอะใช่หมดเลยนะเนี่ย ความ สวยงามของเขาตอนหน้าฝนเนี่ยความเจริญเติบโตของเขาเนี่ย ตอนหน้าฝนนะ ผมก็งงผมกำลังงงกับเคาน์เตอร์เนี่ยอยู่ ว่าเขาจะทำยังไงทำไมมันหันไปทางเนี้ย ผมยังงงอยู่เอ๊ะทำไมให้มาหันไปทางนี้ งง นะก็ว่ากันไป อะไรเราก็ยังไม่สมบูรณ์นะทุกคนนะยังไม่แบบเข้าที่เข้าทาง เข้ารูปเข้ารอย เนี่ยตรงนี้ ก็ยังเป็นแบบมีแต่เครื่องมือช่างเต็มไปหมดเลย เครื่องมือช่าง ก็ รอดูนะทุกคนนะ ว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงคิดดูอะไม่มีเวลามาเก็บเลมอนอะ ดูดิ เลมอนร่วงเต็มเลย คิดดูอะไม่มีเวลามาเก็บเลมอนอะนี่คือฟักทองเหลืองได้ที่แล้วทุกคนเหลืองมากเลย เลมอนฟักทอง ดูเลยเนี่ย เหลืองจน ในญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เขาร่วงทำแยมหรือว่าเอามาหมักไว้ หรือว่าทำแยมไว้อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าพี่สาวจะทำยังไง นะ นี่นะทุกคน ก็มาอัปเดตให้เห็นถึงบรรยากาศในสวนนะ ว่าแบบเรากำลังจะทำ เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะ นี่เกรวิเลียเพิ่งย้ายมานะ โอ้โห ต้นเนี้ยทุกคนฟอร์ม ไอ้นี่เด้อ มีราคาเด้อ นะฮะ เกรวิเลีย นี่นะ ก็คือจะให้รถวิ่งเข้าไปทางนี้นะครับ ก็ ตัวเนี้ยแต่ก่อนทำเป็นแบบซุ้มให้คนมาเช่านะฮะ ก็จะทำให้รถวิ่งเข้ามาได้ ตรงนี้นะครับ ก็ว่ากันไป ปรับเปลี่ยนกันไปนะทุกคนนะ คอยลุ้นด้วยกันนะว่าแบบมันจะอะไรมันจะเปลี่ยนแปลง ยังไง เอ๊ะทำไมดอกนี้มันเป็นยอดมันเป็นแบบนี้เหรอทุกคน ทุกคนดูยอดไอ้เนี่ยทำไมมันเป็นแบบเนี้ย ไม่เคยเห็นอะ เนี่ยทำไม ยอดมันห้อยลงมันเป็นแบบนี้นี่คือใบมันเหรอ นี่คือยอดมันเหรอ นี่คือใบ นี่คือยอดเหรอ สวยดี แต่แปลกดีนะทุกคนนะ นี่นะทุกคนพามาชมต้นไม้ใบหญ้านะฮะมาชมความ อัปเดตของสวนนะฮะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะทุกคน มาชมอะไรเขียวๆด้วยกัน นะฮะที่มันสบายตาสบายใจนะฮะ เจอคลิปใหม่นะฮะทุกคนนะเจอกันคลิปต่อไปนะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะโอเคครับสวัสดีครับ